ผมขอถามหน่อย ถ้าวันหนึ่งคุณไม่มีผมมายืนบนเวทีด้วยคุณจะเป็นยังไง อันนี้ผมถามจากใจ ถ้าสมมุติวันหนึ่งคุณไม่มีผมมายืนอยู่บนเวทีกับคุณ ผมหายตัวไปเลย แล้วให้คุณออกงานคนเดียวร้องคนเดียว คุณจะว่ายังไง
ถ้าวันนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆผมคิดว่า ผมอาจจะไม่ได้ยืนอยู่บนเวที เพราะว่า จุดเริ่มต้นของผม คือมันยืนอยู่บนเวทีคู่กับคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างประสบการณ์ทุกๆอย่างคุณค่อยๆสอนค่อยๆให้ผมเรียนรู้ขึ้นมา ผมไม่เคยชอบการร้องเพลงเลย ผมไม่เคยรักมัน จนวันหนึ่งผมได้มาตกหลุมรักในการร้องเพลง
อะไรที่ทำให้น้องปายยังตัดสินใจว่าอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหน
คือมันเป็นสิ่งที่ทัดใจกับปายมาก มีเหตุผลหนึ่งก็คือนุ๊กธนดลยังอยู่บนเวทีด้วยกันอยู่
ค่ะ
ปายจะ เลิกร้องเพลงไปเคยพูดครั้งหนึ่งว่า ตราบใดที่นุ๊กธนดลยังอยู่บนเวทีปายก็จะอยู่คอย support อยู่อย่างนี้
นี่ อยู่เพื่อเพื่อน
แล้วก็